พี่น้องเอ๋เปิดภาพขึ้นมากันนี่แหละเนะาะอยู่ทางเขาบ่า,ขาเขื่อนของบาต้าสาวมีพี่น้องเอ๋ยเนาะน้องมินตาน้องมันนี่ก็ได้หดมือนัดมือหมายน้นอ,นนองพี่น้องเนะาะผูกคอโตแขนของทางน้องมินตาพี่น้องเอ๋ยมนันี่ก็ได้เนาะคนอื่นบัดทางอเวียดเองก็ต้องขอากราบทักทายสบายดีนะครับคอยพี่น้อ,นองเอฟซีเบิร์ดสูขสู่คนเน้อพี่น้นนองเอ้ย วาสิเป็นเนาะพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศน้ำเด้อ <Algun> น <s out> ้อกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องของเมีอดพันคือเก่าพี่น้องเอ๋เนาะได้วายยเนาะา่าดีด้บ้านเนาะสบายดีสบายดีเนาะพอ่น้องเย์พบกันอยู่ทังในบ้านในเฮือน น้อมินนี่น้องเลยหันหนามาแต่พี่ได้่อยักหันไปทั้งพอเลทัทั้งพอก็เม่จักเนาะโน่นพอก็เม่จักโน่นมันติดพ่อมันจะขี้พ่มน่นห่างนั่นตลรดแเมยนก็ห่างนั่เนาะพี่ยันขึ้นกันก็ไม่นุ่มแน่นเนาะลูกก็เอนะน้องเลยสบายดีเด้อพอลุกอนก็เมูกอุกนเนาะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว

เนาะเนาะข้างชายก็พูดว่าว่าไอ้บ่นั่นทงชข้างชายก็พูดว่าบ่โอ้เนาะหน้าหนตาไม่ให้นี่ทอ้าเขามายืนเอบักพนักงนี่เนาะโอเคนนู้นมีลูกเหลูกมาน้เนาะโอ มาๆมามาไปได๋อ๋อยังหยุดทึ่งอยู่ทึ่งอยู่นะมาได้ได๋สวัสดีเด้อหยุดทึ่งหยุดทึ่งอยู่เนาะอ่าพบพลมก่อนแซ่ลมมินนะเนาะ Hãy subscribe cho này Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

แต่คนแต่ไทยมาเชาเไข้ไข่บมี้าบาดี้าว้าโนมันนนี้เมือนนเมือนี้เบยโยจะไกันบเห็นเท่านุ่กัันค่อนบกันก่อนบกนนจูกนก่อนจบนก่อนูกก่อนก่อนบกัก่อนจอนจู่อู่อ่อน่

ไก่ไก่ใส่ไหมไก่จะใส่เนื่อเลยบ้านนีไก่ครับสมมติว่าไก่ไก่ไงสามคนนะเข่ามาเไื่อยเรื่อยถุงเข่าแบบนี้เข่าเรื่อยข้างในข้างในไอหันเนี่แห้งได้เลยเดีอยวลูกไปนายต่อไปได้เรอย

อ่าอาบผพอนดงว่าะูกแล้วแล้วมันอายุยาน้องแตัวนี้นยามแป๊บนึงตัวนี้ก็ได้แล้ตัวนีก็ได้นะเออเจ้าปลบปลบุญเนี่ยปลาไ่ตุกใส่โตเลยกเอ้ยปลากรเลียวมันหีบมันแนวมันหบมันแนวมันหีบ้ันปอมเมือง

Ừ, nó ừ <laughs> <có một cái cười> thì chúng ta không cái một hàng nữa nó phải các bạn xem thì gì hơn cả mắt thì thế nó phải gặp nhau cả nó phải nhắc thêm nổi cái hot thang hot pha gì cái này

โอเลน่าโอเลน่าสุขใจเด้ออยากพี่น้องเด้อเพิ่นน่ะนะโอเลน่าโอเล่าบ่บ่ <laughs>

ก็วัดที้ซน้าก็ไปเโอ้ยคูมือนี่เขาไปเดตักแล้วน้าสกนอคูมือและนูยกามาไยบ่เอนขาแ่เอาเองลกตไย่เกนเนาะตงวอนตําเนยใส่ไปห้องเดินไปไป

มีเลขของใครทําอยู่นะคิดฮะอ๋อใหม่จะได้มาบอกแปลว่านี่นะนะนะอ่าคิดเนี่ยใจปุ๋ยกินหนูมื้อยุ่งโอ้ยตะกะเอาอีกมาแน่ๆนี่ตัวจ๊ะนี่รูปมาเด้อครับ <laughs>

chào các bạn cho, đã lại mà không có gì hay ăn nên cái nào là như là mà nó không cái nào mà nó không có cái nào mà nó không có cái nào mà nó không có cái này. mà nó không có cái nào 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 cái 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 cái

แกไปใช้เท้าลุกแขน่ย่งด้ใ้เล่าเลเนีย่งเออเออเนค้วเขาเขาเนาะเลเนาะก็บเี่ยวเนาะ

จอนจะแาอนนี้นะีบอกตอนนปลูกแขนรอบจอมหาูแต้องลกจอนกจอนกี่แ็นอนน้็อนเลยเลยไปอกหาน้ก็เ่นีนออ้วปนนน้ัน้กิน่นน้นกกเนื้อ

เล่นกับทานก็ยิ่งมาเนี uh huh ่ก wow ันมาได้คืนเนาะ้องาได้คาดว่าเลยเนาะยังไงกันครับเนาะยหมูไก่ได้หมูไก่ได้จะได้มาพเ้อมเอมาด้วยเนาะอ้าวเนาะมาสูกันไปถ่ายคลิปได้เตี๋เ่อน้บ่คือเท่าเนาะอ่าโอ้เนเนาะ้ยเนาะหาะแล้แหะ ป่าบ๊วหงน้ำนอน้องเน่ความนอกแหงนโอ้ยได้หชื่อนมต้นก็เหรอบ้าวายมะม้าบ้าวายกใสเสไม่ได้หอ่านีวจะไปทั้งใดบานดีเนาะแนมไส้แนี่ยวไรเลยเขาเลยุอทางวาจิตพ่นไปแล้วก็วาจิตเนะ

ข้าวเกป็นยาน้อเปนยานอเป็ยาน้องปนยาน้องเปนยาน้องเปนยาน้อเนยองเปา้องเปยา้เปยาเนยา้อเานเปนยา้อเยไเปนา้เนา้อเนอเปยน้เนย้อเนยาน้เปยานองเปาน้เปยาน้องเปยานเอเาเป็นออเปยาเปยาเปย้อเยอาาเยเยายย

ใ่เื้อสุก่ากินเน้ับาไมได้กินเนื้อได้ิสนบุกเต่าบใหญก็ได้แห้งใ้มัดนื้อยื่น้บุกใบน้ำผักวันก็ได้เออเนื้อลายื้อมด้ก็ได้กลแล้ว้กบาีเนแก้ว

ไม่ด้ครมาครับมาพูมาช่วมาล่ช่วยมาชวจ้ามาาเ้นเอาพะเจ้ามาเทิดพระเจ้าได้จ้าจ้าจ้าเจาว่ากว่ากีอู่ล้นนมวปัญญาว่ากีอุนทีา้มั้งเนี้ยเรกันเนาะ นันกเคยอักมเคยาหันมาทางนี้ก็ตั้งบ่ท şey ่าน้องท่านงลีนี่ที่แกินท่านี่เนาะเหลมุกเใจอยู่เดี๋ยวนี้น่ะจกินพี่น้องอ่เนาะท้องเป็นของเา กินเพื่อบ่แค่อยู่ใส้อิ่มอยู่กินนี่หากลังตกท้องอนี่ดกินเออได้ยินอิ่มจยเาตเนาะพี่น้องเอ้ยกาิกินน้ํากันแหบัดนี้เนาะเพิ่นประกาศตัดปาดอยู่คือขอสรุจบคลิปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอากินแซบๆเด้อเนาะดเอาสบายดีเด้อะเด้อโอ้ยสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย ประกาศเสียงดังฟังสักน้อพี่น้องเนาะท่านโภยที่คุยเจขอยบโตชกคลิปแล้วพี่น้องเลยจำได้ก็ขอบุญคุณได้เลยที่เข้ามาติดตามมาเพมคลิปแล้วก็บวกดข่าวโฆษณาคลิปของโภยไปเนาะท่านนี้พอให้พี่น้องอยู่ดีไม่ยังหันเบ็ดสู่ปู่สู่คนเด้อก็เจ็บได้ก็ไข่จมีปรารถนาสิ่งใดสิ่งคอยได้ได้ใจยบุญมาปรารถนาเด้อท่านนี้ท่านโภยทิงก็มีใจก่อกาว่าสบายดีสบายดี